ด้วยเดือนนี้ครับหลวงปู่เป็นเดือนที่เขามีการเฉลิมฉลองเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนะครับผมอยากจะเรียนถามหลวงปู่ถึง การเปิด เรื่องของเพศทั้งเลือกหลายๆเพศนะครับจากสมัยก่อนที่ ยังไม่ได้เปิดกับสมัยนี้พอเปิดแล้วหลวงปู่มองว่า เมื่อมันเป็นอิสรภาพมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรมากกว่ากันครับ
แล้วเถอะ มันมีอยู่จริงเหรอไอ้ความเท่าเทียมอ่ะ ทุกวันนี้มันมีอยู่จริงเหรอถามจริงไอ้ความเท่าเทียมอ่ะ เอาไม่ต้องเอาไปถามเพศอื่นหรอกเอาที่นั่งอยู่เนี่ยผู้หญิงมีมากกว่าถามว่ามึงเท่าเทียมกันไหมเนี่ยผู้หญิงด้วยกันเนี่ย เท่าไหม เท่ามันก็เป็นนางงามกันหมดแล้วสิ กูก็เห็นมันงอม มันงอมต่างกันนี่เห็นไหมบางคนงอมมากงอมใกล้เน่าบางคน งอมน้อยงอม บางคนงอมหนักขึ้นฉูแล้วก็มีที่ไหนเท่าเทียมเลอะเทอะหลอกแหกตาผู้ชายก็เหมือนกันมันก็ไม่ได้เท่ากัน มีอะไรเท่าเทียม ถึงมันจะบอกว่าเป็นเอาละเป็นผัวเป็นเมียจดทะเบียนสมรสถูกต้องถามว่าแล้วมันเท่าเทียมไหมไอ้ผัวไอ้เมียที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องเนี่ย ก็ไม่เห็นมันเท่ามันเทียมเห็นก็เตะกันที่โครงบานเลย มันเท่าเทียมแล้วจะโดนเตะโดนทำร้ายโดนประทุษร้ายทางเพศอ่ะ เอ้ย แล้วเธอปั่นแต่งคำสวยหรู เอาไว้หลอกกันไปเรื่อยเท่าเทียมเท่าเทียมไปดูสหรัฐดิเวลานี้ไอ้เจ้าของวลีคำว่าเท่าเทียมสหรัฐมันเทียมไหมเท่าเทียมไหม เดินเป็นซอมบี้เต็มประเทศเลยนะเท่าเทียมไหม ไอ้คนไหนรวยก็นอนอยู่บนตึกละฟ้าไอ้คนไหนยากจนไม่มีปัญญาเสียภาษีก็มานอนอยู่ข้างถนน เนี่ยเท่าเทียมไหม เฮ้ย เพ้อฝัน หลอกตัวเองแล้วก็หลอกจนเชื่อเหมือนกับไอ้ทำเนี่ยเวลานี้มันโกหกจนเชื่อว่ามันเชื่อในสิ่งที่มันโกหกอ่ะ ไอ้ประเทศสหรัฐเนี่ย เมื่อเช้าก็มาออกมาให้สัมภาษณ์บอกคุยกับสีจิ้นผิงทุกวัน สักพักเดียวไอ้รัฐมนตรีคลังออกมาบอกว่ายังไม่ได้คุยเลย <laughs> ไทยหาแล้วกูแล้วสรุปแล้วใครโกหก เนี่ยมันโกหกกันจนมันเชื่อเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อไอ้คำว่าเท่าเทียม บ้านหนึ่งหลังหนึ่งมีผู้หญิงผู้ชายมีลูกเป็นสาเป็นดี้เป็นทอม
ครับ
แล้วมันอยู่กันเท่าเทียมไหมมันก็ไม่ได้เท่าเทียมไอ้คนนี้ต้องเป็นพี่ไอ้นี่เป็นน้องไอ้เนี่ยเป็นน้องคนสุดท้อง นะพี่รองพี่ น้องสุดท้ายมีมันก็ได้ไม่เท่ากัน มันก็มีอะไรที่ไม่เหมือนกันทั้งที่อะไรทั้งที่พ่อแม่เดียวกัน แล้วทำไมมันจะหาความเท่าเทียมได้ยังไงกับตรงไหนขนาดอยู่บ้านหลังเดียวกันมันยังไม่เท่ากันเลย ทำไมมันไม่มีเฉพาะแค่ผู้หญิงกับผู้ชายมันดันมีทอมมีดี้มีตุ๊ดขึ้นมาอีกในบ้านหลังเดียวกันมันเกิดได้ยังไง ทางท่านที่มันอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วหาความเท่าเทียมจากอะไรจากตรงไหนจากการยอมรับของสังคมสังคมก็ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจเขาก็ไม่ได้ว่าไม่ดีเขาก็ไม่ได้ทำร้ายทำลาย
ครับ
มึงอยากเป็นอะไรก็เป็นไปขอเพียงให้มึงเป็นคนดีพ่อแม่ทุกคนพูดอย่างเงี้ยใช่ไหม มึงอยากเป็นอะไรก็เป็นกูก็ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยแต่กูก็ได้ยินพ่อแม่เขาก็พูดกันอย่างเงี้ยประจำว่าเป็นอะไรก็เป็นเถอะลูกแต่ขอให้เป็นคนดี อย่าไปทำให้เดือดร้อนสังคมก็แล้วกันเท่านั้นแหละคือสังคมที่อยากเห็น
ครับ
แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไง มันเรียกร้องจนโอเวอร์เกินแหมเท่าเทียมสมรสเท่าเทียม2 เดือนผ่านไปอ้าวอีห่านั้นเลิกกันแล้ว เอาไหนมึงบอกเท่าเทียมก็เท่าเทียมแล้วไงจบ แล้วเถอะ อยากทำอะไรก็ทำเถอะ ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้อะไรกันนักหนาหรอกแต่เรียกร้องกันไปเองไม่เห็นมีใครเขาโวยวายหรือว่าขัดค้านหักห้ามอะไร เพียงแต่เพียงว่า คนเขาก็เชื่อกันมาอย่างยาวนานธรรมชาติเขาก็เชื่อกันมาแบบนี้ว่ามนุษย์ผู้หญิงมันต้องคู่กับมนุษย์ผู้ชายก็เท่านั้นเองอะ
ครับ
เพราะว่าอะไรเขาเชื่ออย่างนี้โดยหลักฐานหลักการที่ว่ามันจะต้อง สืบลูกสืบหลาน รักษาวงตระกูลทำให้วงตระกูลยาวนานเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากถ้าพ้นจากหลักคิดนี้มันก็ไม่มีอะไรมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง
ครับ
แต่ถ้าเมื่อใดที่เขาต้องการสืบสานติวงพงเผ่าของเขาเนี่ยเขาก็ต้องการแบบนี้ไงแล้วคนที่คิดแบบนี้เมื่อยุคโบราณมันมีเยอะไง
ครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่มีชนเผ่าไทยมาถึงวันนี้หรอกใช่ไหม เอาถ้าสมมุติว่าใน200 ปีให้หลังไปก่อนหน้านี้ มันมีแต่ทอมดี้ตุ๊ดเกย์อะไรเนี่ยวันนี้จะมีเผ่าไทยไหมวะ ฮะ มีไหม ก็พวกนี้มันออกลูกไม่ได้ไง แล้วทำไงอ่ะนี่ไงคือหลักคิดของคนที่บอกว่า
ครับ
เขาต้องการ ลูกหลานเขาต้องการสืบทอดสายโลหิตเขาต้องการ สร้างตระกูลวงพงเผ่าของเขา มันก็เลยกลายเป็นประเทศไทยขึ้นมาอย่างทุกวันนี้ได้ ถ้าจะมาบอกสมัยเมื่อ200กว่าปีหรือว่า400ปีก่อนสมัยอยุธยาบอกกูต้องการความเท่าเทียมวันนี้นะไม่เห็นว่าคนอยุธยาหน้าตาเป็นไง ลูกหลานชาววิทยาก็ไม่มีเพราะมันหายไปหมดในยุคเดียวไง และไอ้พวกเท่าเทียมนะเกิดมันตายหมดแล้วแล้วเหลืออะไรล่ะ อาย อย่าไปเพ้อฝัน เอาที่เราได้ประโยชน์ที่ทำได้ แต่อย่าได้คืบเอาศอกอย่าให้มันได้เยอะจนกระทั่งมันเกิดความรู้สึกว่าแม่อยากจะเรียกร้องสิทธิ์สิทธิ์อะไรอ่ะมีสิทธิ์อะไรนักหนา
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันหมดก็คือตายเหมือนกัน ไม่มีใครเขาห้ามสิทธิ์นี้อยากตายก็ตาย ตายเหมือนกัน สุขทุกข์เหมือนกันไม่ได้มีใครปฏิเสธสิทธิ์นี้เท่าเทียมกันอันนี้พูดได้ ถ้าจะมีความเท่าเทียมก็ทุกคนตายไหม ตายสุขทุกข์เหมือนกันไหม เท่าเทียมกันสุขมากสุขน้อยก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่ตัวเองสร้างมาอีกก็ไม่เท่าเทียมอีกอ่ะ พี่น้องคนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน4คนความสุขทุกข์ก็ต่างกันไม่เท่าเทียมกันอีกอ่ะ รู้ไหมว่าไอ้ลัทธิเชื่อความเท่าเทียมเนี่ยมันคือลัทธิปฏิเสธคำสอนคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะ
ครับ
มันจะปฏิเสธคำสอนนี้เพราะอะไรเพราะถ้าคำสอนนี้เชื่อตามนี้เนี่ยมันไม่มีคำว่าเท่าเทียมเลย ทำดีต้องได้ดีดีมากดีน้อยก็ได้ผลต่างกันด้วยดีเหมือนกันแต่ได้ผลต่างกันเพราะมันมีดีมากดีน้อยดีด้วยเปลือกดีทั้งแก่นทั้งเปลือกอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เพราะงั้นอย่าไปมองว่า โลกมันต้องเท่าเทียมเท่าเทียม แล้วเธอ
สาธุครับ ปุจฉาครับ
ไม่เห็นมีใครหล่อเท่าอาตมาเลยไม่เห็นกูยังไม่บ่นเลย
ไม่มีใครกล้าสู้แล้วครับ
แก้เครียดเดี๋ยวป้าๆก็จะเครียด